สุภาษิตสอนใจ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมแปลว่าการกระทำ การกระทำคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี ทางใจก็ดี การกระทำทางกายเรียกว่ากายกรรม เกิดจากสองแขนสองเท้าของเราที่เอาไปกระทบกับบุคคลอื่น หรือต่อสัตว์อื่น จึงเกิดกรรมคือการกระทำต่อกันและกัน การกระทำทางวาจาเรียกว่าวจีกรรม เกิดจากหนึ่งปากของเรา ที่มีการพูดจาออกมาจากปาก เป็นคำพูดที่ดีบ้าง เป็นคำพูดที่ไม่ดีบ้าง คำพูดที่ดีก็เป็นกรรมดี คำพูดที่ไม่ดีก็เป็นกรรมไม่ดี ต่อตนเองและต่อบุคคลอื่น การกระทำทางใจเรียกว่ามโนกรรม เกิดจากใจ คือลักษณะการนึกคิด หรือความคิดของเราเองว่าเราคิดในทางดีหรือในทางไม่ดี เขาเรียกว่าการก่อกรรมทางความคิด ที่กระทบต่อตนเองและไปกระทบต่อบุคคลอื่นด้วย การกระทำคำที่พูดจิตที่คิด ไปต้องผิดกับบุคคลและสรรพสัตว์ไหน ขอน้อมกายน้อมวาจาและจิตใจ เพื่อขอขมาอภัยต่อบุคคลและสรรพสัตว์ทั้งปวงเอ่ย